สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม yakuza ภาค ห้า นะครับ ก็ต่อกันเลยจาก episode ที่แล้วนะครับ part ที่สองนะครับไทกะไซจิมะนะครับ ธันวาคม สองพันสิบ โคโมโรโช
はあ、なんでここやねん。
ทำไมเราต้องมาอยู่ในที่แบบนี้ด้วยวันนี้
焼肉ならもっとええ店あるやんか。
มันมีร้านเนื้อย่างดีๆกว่านี้ตั้งเยอะตั้งแยะ
麻布とか六本木とか、
อาซาบุรปงงิ
それこそこの近辺にも。
อยู่เมืองข้างๆนี้เอง
せやのになんでよりによってこの店なんや。
แต่นายอยากจะฉลองในเมืองผีอย่างนั้นนะ
喋ってんとお前も食え。
เฮ้ยบ่นอะไรของแกวะกินดิ อาหารมื้อสุดท้ายของนายนอกคุก
シャバ最後の飯が神室町の、それも行きつけの店やなんてほんま、
แล้วยังกินที่เดิมๆที่เขามารักโชว์ช่างเป็นอะไรที่น่าสมเพชจริงๆ
惨めになってきたわ。
なんで惨めになるんや。
แล้วมันผิดอะไรเล่า
ほら、早く食わんと焦げてまうぜ。
เอากินเข้าไปเถอะเดี๋ยวแม่งก็ไหม้หมดหรอก
お姉ちゃん、ホルモン追加や。
เอาพี่ครับ
はい。
เครื่องในเพิ่ม มาแล้วค่ะ
はあ。最近食欲ないねん。
เอ้ยทำให้ชิมไม่ได้จริงๆรสชาติของเนื้อมันๆเนี่ยเดี๋ยวนี้แม่งรสชาติเหมือนขี้เลยว่ะ
特に脂っこい肉は胃が受け付けん。カルビ一枚で白飯一合食っとった時代が懐かしいわ。
วันก่อนๆของฉันที่กินเนื้อคาวบี้เป็นตันๆคงจะไม่มีอีกแล้วสินะ
もうあん頃には戻れんのかの。
ย้อนเวลากลับไปก็ไม่ได้ด้วยสินะฮะ
毎日がギラギラしとったあん頃には。
ไปเมื่อวันก่อนๆที่รู้สึกเหมือนว่ามีชีวิตชีวา
はい、ホルモンです。
นี่ค่ะเครื่องในค่ะ
何アホ抜かしとるんや。
เอ้ยทำหน้าเศร้าทำไมวะเอากินดิดิ
食え。
なんやこれ。
นี่อะไรวะเนี่ยมันไหม้หมดแล้วนี่หว่า
やないかい。
そのホルモンと同じや。
นายกับฉันเราไม่ต่างจากเครื่องในนั่นหรอกนะรู้ไหม
ホルモンはよ。肉は焼きすぎたら硬なってもて食えたもんやない。
การที่นายปิ้งเนื้อนานเกินไปมันจะแข็งจนกินไม่ได้แต่ไม่ใช่เครื่องใน
せやけどホルモンは違う。焼かれてこそ価値があるんや。
การโดนเผาไหม้มันมันยิ่งอร่อยขึ้น
あ？
焼かれて焼かれて
โดนเผาแล้วเผาอีกจนเป็นสีดำเหมือนยามค่ำคืน
黒なるまで焦げて油落として味磨くんや。
นั่นคือหนทางเดียวเพื่อดึงรสชาติมันออกมา
うん。
โอ้
うまい。
อร่อย
ほんならこれはどうや。
ใช่ไหมล่ะงั้นลองเปรียบเทียบนี่ดู
え、なんやこれ。
อะไรวะเนี่ยโอ้ยนี่มันดิบนี่วะเพื่อน
生焼けかいな。食えたもんやない。
โอ้รสชาติแม่งสวะดีๆนี่เองถูกต้องแล้วล่ะ
それ、生焼けのホルモンくらい食えへんもんはない。
มีไม่กี่อย่างหรอกที่รสชาติแย่กว่าเครื่องในที่ไม่สุก
もっと焼かれなあかんのや。
เราต้องถูกเผาไหม้ นายกับฉัน
いくら着飾ってもいくらええ生活しても、
ไม่ว่าเราจะพยายามตัวทำตัวหรูหราขนาดไหนแก่นของเราก็คือยากุซ่า
所詮ヤクザ。育ちのええ肉とはちゃう。
เป็นส่วนเนื้อที่แย่ที่สุด
俺らはホルモンみたいなクズっちゅうこと。
ก็เหมือนกับเครื่องในนี่ใช่ไหมล่ะ
そうや。
ใช่แล้ว
せやから俺らはもっと焼かれなあかんね。
นั่นแหละคือเหตุผลที่เราต้องกลับไปอยู่บนเตาไฟ
焼かれてへんホルモンはただのゴミやからな。
ถ้าเครื่องในไม่ถูกเผาไหม้ให้ดีงั้นก็ไม่มีค่าอะไรอยู่บนโต๊ะอาหาร
ゴミは焼かれて焦げて
แต่เมื่อเครื่องในนั้นถูกเผาไหม้จนเป็นสีดำนั่นแหละคือตอนที่มันมีรสชาติและมีความหมาย
真っ黒なって、そんで初めて意味がある。極道はそんな当たり前のことも忘れてるんや。
ยากุซ่าสมัยนี้ลืมลือพวกนี้ไปหมดแล้ว
だからお前は
นั่นคือเหตุผลที่ทำไมนายถึงจะกลับเข้าคุกอีกสินะ
もう一回勤めに出るか？
約束したんや。
ฉันให้สัญญากับคิริวไว้
桐生と。東城会をもう一度追放するて。
บอกเขาว่าฉันจะดึงโทโจขึ้นมาจากบ่อโคลน
そのためやったら、
และถ้ามันจะช่วยแล้วก็
あといちねんやにねん、
ฉันยินดีจะเข้าคุกปีหรือสองปี
自分焼くくらいの覚悟はある。
เผาตัวเองอีกครั้งให้ดำยิ่งกว่าเดิม
兄弟。
ไอพี่ชาย
俺が戻ってくるまでの間、
แต่ขณะที่ฉันไม่อยู่นายต้องคอยดูแลแก๊งโทโจให้ดี
しっかり店守っとけ。あの若い料理長、そばで支えたれ。
ให้ความช่วยเหลือหัวหน้าเด็กของเราถ้าเขาต้องการ
大悟ちゃんのことか。
นายหมายถึงไดโกจังสินะ
あいつはええ腕持っとる。
เขามีวัตถุดิบที่เพียบพร้อมอยู่แล้วแต่คนรอบตัวเขา
せやけど今、あいつの周りは生焼けの連中ばっかりや。
ก็เป็นเพียงแค่กุ๊กชั้นสวะเท่านั้น
確かにな。
มันจะจริงเหรอ
今の東城会は
แก๊งโทโจตอนนี้นะทำผลงานได้ดียิ่งใหญ่กว่าที่เคยเป็นซะอีกนะ
組員の数やったら過去最大の規模になっとるが、その大半は戦争知らへん。
แต่พวกนั้นแทบไม่เคยรู้จักสงครามจริงๆเลย
堅気崩れの中途半端な連中ばっかりや。
เป็นเพียงกลุ่มคนที่รวมไว้ ของยากุซ่าปลอมๆคอยดูให้ดีเถอะถ้าสงครามระหว่างโอมิเริ่มขึ้นเมื่อไหร่พวกนั้นต้องแตกกระเจิง
今もし近江との戦争でもなってみ、逃げ出すんが赤面やろな。
ヤクザ気取って商売すんのもええ。
เหมือนแมลงสาบ ไม่มีปัญหาถ้าเราจะแสดงอะไรเพื่อมีชีวิตอยู่แต่นายรู้ไหม
せやけど、金だけで生き残れるほど
ในเส้นทางนี้ของเป็นยากุซ่า
極道の世界は甘ない。
ถ้านายทำเพื่อเงินนายอยู่ไม่ได้นานหรอกทุกอย่างมันต้องอยู่ที่ความแข็งแกร่ง
最後は力や。せやからそれまで俺らが支えるんや。
นายกับฉันต้องแสดงสิ่งนั้นให้เห็นเป็นตัวอย่าง
それが
ถ้านายถามฉัน
俺らが今もここにおる理由やからな。
นั่นแหละคือเหตุผลที่ยากุซ่าแก่ๆอย่างพวกเรายังอยู่
せやな。
นั่นสินะ
よっしゃ、ほな俺も腹いっぱい食うとくか。
เอาละ ฉันจะกินจนกว่าท้องจะแตกเลย
あ。
はよ食べんと燃えかすになってまうやろが。
นาขี้ไม่เร็วพอถ้าปล่อยให้มันไหม้เกินไปมันจะหายไปเลยกินไม่ได้
いくらゴミ言うてもカスになってもうたら意味ないねんで。
な、く、くそ。
อะไรวะเนี่ย
おがせっかくやる気になったっちゅうのに。
นายนั่งเทศไอ้ฉันตั้งยกใหญ่แล้วนายก็ทำแบบนี้เนี่ยนะ
おい姉ちゃん、特上ホルモン追加さんにんめ。
นี่พี่ครับ
あ、いや、
เอาเครื่องในมาอีกสามที่เลยไม่สิสิบที่เลย
じゅうにんまえ。はよ持ってけ。
เอามากองเลยพี่
ああ、
โอ้ย
たくった。
อิ่มจริงๆเลยอยาก
もうこれ以上入らんわ。
กินอีกแทบไม่ไหวถึงแม้จะอยากกินก็ตาม
で、
แล้ว นายทำไงต่อเลยเนี่ย
これからどうすんの？
夜にはお迎えが来よる。
พวกเขาจะมารับตัวฉันคืนนี้ฉันว่าฉันจะเดินเล่นรอบเมืองเป็นครั้งสุดท้าย
街ブラブラする。
そうか。ま、
งั้นเหรอเป็นความคิดที่ดีเลยเนี่ย
ゆっくりしたらええ。お勤め前最後の一日やけどな。
นายจะต้องมีความสุขก่อนที่นายจะเข้ามอบตัว
やり残すことないよ。
ดังนั้นไปลุยให้เต็มที่เลยนะ
かり遊んできんやで。
うん。
แน่นอนอยู่แล้ว
あ、せや。ほな俺は
อ๋อใช่สิมาอยู่เจอฉันอีกครั้งก่อนที่นายจะมอบตัวด้วยล่ะ
あそこで待っとるわ。顔出してくれ。
ฉันจะได้ลานายแบบจริงๆฉันจะรออยู่ที่เดิมนะเพื่อนที่ไหน
見送りさせてもらうで。ほら、
เอ้ยนายก็รู้ที่ที่เราชอบเล่นกันไงล่ะ
俺とお前の思い出の場所やないか。
อืม
バッティングセンターのこと。
สนามซ้อมเบสบอลสินะงั้น
最後に一回くらい
แล้วนายว่าไงล่ะ
遊びに付き合うてくれてもええやん。
ครั้งสุดท้าย ก่อนที่นายจะมอบตัว
な？
ああ、わかった。
แน่นอนอยู่แล้ว ได้เวลาโบกมือบายบายเมืองนี้แล้ว ฉันควรจะแวะไปที่นิวซีแลนด์เพื่อบอกลาซะก่อน เฮ้ยแก ให้ฉันช่วยอะไรพวกนายดีล่ะ พวกนายหูตึงหรือเปล่าฉันถามคำถามพวกนายอยู่นะ ฉันเบื่อขี้หน้าแกเต็มทีแล้ววะฮะ แกอยากจะอธิบายไหมหรือจะให้ฉันไป อย่าเพิ่งใจร้อนนายคือเหตุผลที่ทำให้อาชีพ yakuza ของเราพังทลายลง หมายความว่ายังไง อย่ามาทำแกล้งโง่นะเว้ยแกไอ้อาชญากรถ้าแกไม่กลับมาแล้วก็ป่านนี้ฉันคงได้เป็นตำแหน่งหัวหน้าแล้ว นายเป็นคนของแก๊งโทโจเหมือนกันเหรอ ตั้งแต่ที่นายกลับมารับตำแหน่งเก้าอี้ว่างนั้นอยู่เราก็พังเลย อย่างแรกคาสิโนเราถูกจับตำรวจมาบุกออฟฟิศเรา bye bye เลยการหาเงิน เด็กของเราส่วนมากก็ถูกจับที่เหลือก็วิ่งหนีไป เหมือนหนูที่อยู่บนเรือที่อับปางยังไงแล้ว แล้วดูสิเราเหลืออะไรตอนนี้เราไม่มีเงินไม่มีกำลัง เราเกือบจะไม่ใช่แก๊งด้วยซ้ำผ่านเรื่องร้ายมาเยอะนะผ่านเรื่องร้ายเหรอนี่แกพูดได้แค่นี้เหรอฉันถามมาหน่อยสิเมื่อทุกอย่างเกิดขึ้น นายทำอะไรอยู่ เออ คาสิโนนายถูกจับ ออฟฟิศโดนบุคคล แล้วเด็กของแก๊งนายก็หายไปก่อนที่นายจะรู้ตัวซะอีกนายทำอะไรอยู่ เออฉัน ฉันจะทำอะไรได้แล้ว ฉันทำอะไรไม่ได้หรอกนะ นั่นไงล่ะ ทีนี้นายรู้เลยอย่างทำไมนายไม่ได้เหมาะจะเป็นหัวหน้า อะไรนะ แน่นอนการที่ฉันกลับมานั้นก็เหมือนกับการเป็นหินขวางทางนายเล็กๆ แต่ถ้าหินก้อนเล็กๆก้อนนี้ทำให้นายล้มหน้าฟาด แล้วนายจะมีปัญญาไปปีนเขาที่สูงชันที่รอนายอยู่ได้ยังไง แน่นอนนายอาจจะพลาดไปบ้างแต่ที่สำคัญก็คือนายจะลุกขึ้นมายังไง แก ถ้าแก๊งมีความหมายกับนายมากแล้วก็ นายต้องยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องมันไว้ งั้นนายก็ไม่เหมาะจะเป็น yakuza หรอกนะไอ้น้อง แกยังไม่ต้องมาสั่งสอนฉัน แกรู้อะไรไหมฉันเบื่อขี้หน้าแกเต็มทีแล้วเตรียมตัวตายได้เลย ใจเย็นๆ เรื่องนั้นง่ายมากฉันจะออกจากเมืองนี้ไปแล้ว ดังนั้นปล่อยให้ฉันมีความสุขอย่างสงบเถอะนะ ไม่มีทางหรอก ไม่หลังจากที่นายเทศฉันบลาบลาบลาอยู่เนี่ย ไอ้นี่พูดไม่รู้เรื่องนะครับอ้าว charge attack เซจิมะสามารถปลดปล่อยพลัง charge attack ได้เมื่อกดสามเหลี่ยมสามครั้งไว้ ต่อได้ด้วย combo นะครับนี่เหมือนเดิมเข่าลอย เซจิมะนี่เป็นตัวละครที่ผมชอบนะหมายถึงว่าชอบเล่นนะไม่ได้ชอบบุคลิกเลยมากก็ธรรมดาแต่ว่าการ action มันเนี่ยนะต่อยฉากต่อยฉากอะไรเงี้ยมันสนุกนะครับมันชาร์จแล้วมันดูแรงดี มันต้มตั้มต้มตั้มดี บ้าที่สุด แกแข็งแกร่งเกินไป อยากให้ฉันแนะนำอะไรไหมไปหางานอย่างอื่นทำซะนายจะมีความสุขมากกว่านี้ <laughs> ยังก็ว่ามีที่ที่คนอย่างฉันไปทำได้หรอก ถ้านายหาที่อื่นไปไม่ได้แล้วก็มาหาฉัน แต่คืนนี้ฉันจะออกไปนอกเมือง และเมื่อฉันกลับมาสักวันหนึ่งถ้าแกยังไม่มีที่ไปฉันจะช่วยนายเอง เออเออขอบคุณนะ นั่นใช้เวลานานเกินไป ไม่เหมือนกับที่ฉันคิดไว้ควรจะรีบไปเซเลน่าได้แล้ว อ่าถึงแล้วนะครับเซเลน่าที่เดิมที่เก่าของเรานั่นเอง สายันสวัสดิ์ อ้าวซาเอจิมะนี่เข้ามาเลย ได้โปรดนะคะทำตัวตามสบายมันอยู่บ้านนะคะ ขอบคุณมากนะครับมาม่า พวกเขาจะมาจับนายคืนนี้ใช่ไหมล่ะ ใช่แล้ว เอ๊ะใครมันจะไปคิดล่ะว่านายคนที่แหกคุกออกมาจากคุกโอกินาวะที่มีความป้องกันแน่นหนาสูงจะต้องไปอยู่ที่อาบาชิริ จากใต้สุดไปอยู่เหนือสุดเลยนะเนี่ย เหมือนกับเล่นเวทมนต์เลยใช่ไหมล่ะ แต่อาจจะไม่แย่ขนาดนั้นก็ได้นะถ้านายทำตัวดีนายจะออกมาภายในสองปีฉันเดา ฉันก็ได้ยินมาแบบนั้น ในเวลาเดียวกันเราก็มีแก๊งโทโจกับแก๊งโอมิที่ยัง มีสถานการณ์ตึงเครียดอยู่แต่ตราบเท่าที่เขามีพลังอำนาจเท่ากันโลก yakuza ก็จะดำเนินต่อไปแต่ถ้ามีอะไรมาทำให้ความสมดุลนี้เปลี่ยนไปแล้วก็สงครามนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องระวังไว้ มันจะเป็นการเปิดช่องให้แก๊งต่างชาติเข้ามาบุกเบิกที่ดินแดนญี่ปุ่นของเราได้ และพวกนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องกฎหมาย yakuza ด้วย และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมตำรวจอย่างพวกเราจึงต้องการเห็นโทโจกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ก็ฟังดูมีเหตุผลดีแทนที่จะได้ปีศาจที่ไม่รู้จักเข้ามาอยู่ เราอยู่กับปีศาจที่เรารู้จักดีดีกว่า แต่แย่หน่อยสำหรับแก๊งโทโจตอนนี้มีปัญหาใหญ่ยิ่งมากกว่าการที่ขาดบุคลากรที่มีความสามารถนั่นคือภาวะผู้นำนั้นยังอยู่ในภาวะสั่นคลอนสิ่งที่เหลือตอนนี้ในแก๊งโทโจก็มีเพียงตะแก่และธุรกิจที่รู้เพียงแต่การทำเงินเท่านั้น ตัวเลขอาจจะฟังดูดีในชั้นผิวนอกแต่แน่นอนว่าตัวเลขเหล่านั้นเป็นเพียงเปลือกหุ้มเอาไว้ ที่รอรอยร้าวภายในนั้นปริแตกออกมา ดูตัวอย่างจากเรื่องแก๊งอูเอโนะที่ผ่านมานั่นเป็นแก๊งเล็กๆแต่ก็สามารถสั่นคลอนแก๊งโทโจได้ ไม่เพียงแค่นั้น พวกลูกแก๊งที่อยู่ห่างไกลจากแก๊งหลักนั้นก็เริ่มหันหลังให้กับแก๊งโทโจตอนนี้แก๊งโทโจไม่เหมือนแก๊งโทโจที่เคยเป็นอีกต่อไป ฉันรู้และนั่นคือเหตุผลที่ฉันถึงกลับเข้าไปอยู่ในคุก เป็นการล้างบาปด้วยไฟสินะ หลังจากที่นายกลับมานายจะได้รับตำแหน่งกัปตันของแก๊งโทโจ อย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดฉันต้องชดใช้บาปของฉัน และนั่นเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำอย่างแรก ฉลาดดีนี่ เพราะตอนนี้ยังมีคนหัวเก่าในแก๊งโทโจบางคนที่ไม่มีความสุขนักที่นายกลับมา แต่นั่นก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่านายนั้นมีคุณค่ามากพอ ถ้านายกลับไปที่คุกนั่นจะทำให้คนเหล่านั้นไม่กล้าหืออือกับนายและสิ่งที่เหลือที่นายต้องระวังก็คือตำรวจเท่านั้น ถูกต้องแล้วล่ะ รู้สึกว่าเพื่อนเก่าของเราคงจะกลับไปแล้วไม่กลับมาอีกนั่นหมายความว่าตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับนายกับมาจิมะแล้วนะ เพื่อจะเป็นเสาหลักให้กับไดโกะต่อไป แต่ถึงกระนั้นก็ตามสองปีก็เป็นเวลาที่ยาวนานพอดูไม่ว่านายจะทำอะไรที่นั่นอย่าพยายามให้ได้โทษเพิ่มขึ้นล่ะ แน่นอนเลยนะไม่ต้องบอกก็รู้ ยังไงก็ตามฉันคิดว่าฉันคงจะอยู่นานพอแล้วฉันจะปล่อยให้คู่รักได้พอดรักกันก็แล้วกันนะ เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสินายก็รู้ ว่าเราดีใจที่นายมานะ ใช่แล้วค่ะ อย่าคิดแบบนั้นสิคะคุณเป็นที่ต้อนรับเสมอ ขอบคุณมากนะ เอ้ยกลับมาจะปลอดภัยด้วยล่ะไซจิมะแน่นอนฉันจะทำตามนั้นแล้วเจอกันเอาละเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ฉันจะทำตัวให้แน่นอนว่าพร้อมแล้วไปหามาจิมะดีกว่านะ คุณไซจิมะครับดีใจที่เจอคุณนะครับมาจิมะอยู่ที่นี่หรือเปล่า อ๋อใช่แล้วครับเขาอยู่ข้างในครับเตรียมพร้อมกำลังรอคุณอยู่เลย มาจิมะกำลังรอฉันอยู่มันละ ฉันควรจะไปได้แล้วหรือว่าต้องทำอย่างอื่นก่อนอีก ฉันเข้าไปทักทายเป็นครั้งสุดท้ายดีกว่านี่นิชิดะขณะที่ฉันไปคอยดูแลมาจิมะให้ฉันด้วยนะ แน่นอนครับท่าน แล้วคุณก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ แน่นอน
どないしたんや。調子悪いやろ。
เป็นอะไร ไม่เคยเห็นนายหวดพลาดแบบนี้เลย
お前にまずい肉食わされたせいや。ちゅうのは冗談ね。
ฉันอาจจะยังอิ่มอยู่ก็ได้นะ
最近
ก็แค่พลาดและสมัยนี้
前は打てた球が打てへんねや。
ฉันเคยเอาชนะที่นี่ได้มากมายแต่ไม่รู้ทำไม
目悪なったんちゃうか。
ทำไมตาของนายเริ่มแย่ลงแล้วงั้นเหรอ
お前は大丈夫なんか？
แต่แน่ใจนะว่าเอาอยู่อะพี่
何がや。
もう俺らも若ない。
ไม่เข้าใจที่หมายหมายถึงเลย
たかがさんねんとはいえ、
เราไม่ได้เป็นเด็กอีกต่อไปแล้ว
無所暮らしは体にこたえるはずや。
แน่นอนเลยว่าเป็นแค่สามปีแต่นั่นก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายมันยังไม่สายไปนะ
今からでも遅うない。俺の方からおかんに異議申し立てして、収監の取り消し手続きしてもええやろ。
นายหนีไปได้อยู่ตอนนี้ แล้วไม่ต้องรับโทษอะไรพวกนั้น
アホ言え。俺はそれにじゅうごねんも続けとったんや。
เอ้ยอย่าพูดแบบนั้นสิ ฉันใช้เวลาเป็นศตวรรษอยู่ในคุกนั่นอีกสักสองสามปีจะเป็นไรไป
心配ないわ。
ほんまやな。
นี่คือคำตอบสุดท้ายของนายงั้นเหรอ ใช่แล้ว
これは何や。
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
また俺と差しで殴り合うんとちゃうん。
นายจะไม่สู้กับฉันหนึ่งหนึ่งอย่างนั้นเหรอ
今日はちゃう。こいつらに相手してもらう。
ไม่ละ เด็กๆฉันจัดการเรื่องนี้ได้
体は前も弱ないしな。
แต่ฉันก็อิ่มมากด้วยออกกำลังกายไม่ไหวหรอกนะ
俺はお前が無所暮らしできよるか
แต่ฉันก็อยากจะรู้อยู่ว่านายเนี่ยยังมีกำลังวังชาดีอยู่หรือเปล่า
かりこの目で確かめさせてもらう。
อยากจะเห็นมันด้วยตาตัวเองอ่ะ
兄弟、
ไอ้น้อง
お前ほんまに後悔せえへんな。
แน่ใจนะว่านายจะไม่อยากสู้นายจะไม่เสียใจทีหลังนะ
何がや。
ทำไมล่ะ
俺とここでやり合わんかったら、もう一生殴り合うことないのかもしれへんのに。
ถ้าเราไม่สู้กันตอนนี้ เราอาจจะไม่มีโอกาสอีกก็ได้นะ
それでもええんやな。
นายแน่ใจแล้วใช่ไหม แน่ใจเซ่
わかったわ。
เข้าใจละ
ほな、あんま時間もないことやし、さっさと片付け
ไม่มีเวลาเหลือเยอะซะด้วยฉันคงต้องจัดการเรื่องนี้ให้จบไวๆ
俺の今の力、
นายอยากเห็นความแข็งแกร่งใช่ไหม
目の玉ひんむいて、
งั้น
よう見とけや。
เปิดตานายดูให้ดีๆ ซาเอจิมะเนี่ยสามารถจับขาของคู่ต่อสู้แล้วเหวี่ยงให้เหมือนกับอาวุธได้นะครับอ่าโอเค ไหนว่าจับขาขอลองหน่อยเถอะ เออเขาลอยไปก่อนเยอะ เออ ไหนจับขา จับขาไหนไม่ให้กูจับไม่ได้ทำไมไม่ได้นี่ไงจับเอออ๋อนี่ไงเหวี่ยงไปอาวุธอย่างเงี้ยเหรอ หรือว่าเรายังไม่ได้อัปเกรดไม่รู้นะครับไม่รู้ละมั่วไปก่อน จะหมดละตัวเดียวอือ หมดยังอ๋อเหลือตัวหนึ่ง อืมเรียบร้อย
どうや兄弟。
ว่าไงน้อง
これやったら無所暮らしも問題ないやろ。
แกคิดว่าฉันจะอยู่รอดภายในคุกนั้นได้ไหมล่ะ
そんなん初めっから分かっとるわ、兄弟。
รู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกว่าตอนเป็นแบบนี้ไอ้พี่ชาย
お前の強さは俺が一番分かっとる。
ไม่มีใครรู้ถึงความแข็งแกร่งของนายดีเท่ากับฉันอีกแล้ว
せやったらなんでこないなことしたんや。
แล้วทำไมต้องมาทำให้กูต่อสู้กับพวกนี้ด้วยเนี่ยฮะ
昔のお前やったら真っ先に俺に殴りかかってきたはずや。
กลับไปเมื่อวันก่อนก่อน นายจะเป็นคนแรกเลยที่มาต่อกรกับฉัน
せやのになんでや。
เกิดอะไรขึ้นกับนาย
それがあかんねや、兄弟。
มันไม่มีประโยชน์หรอกไอ้พี่ชาย
俺はもうお前の相手できへんのや。
ฉันคงเต้นกับนายอีกเหมือนที่เคยไม่ได้แล้ว
おいたんは俺の方や。
ฉันนะหากที่เป็นคน
東条支える仕事ばっかりしとった。
ที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นไร้กำลังลง
いつの間にか牙抜けてしもうた。
หลายปีที่ผ่านมาที่อยู่ในแก๊งเขาโจเนี่ยมันทำให้ฉันนั้นสูญเสียพลังไป
俺の時代は終わったんや。
เวลาที่รุ่งเรืองของฉันใกล้จะหมดลงแล้ว
何弱気なこと言うてんねん。
ทำไมนำมาจัดปาร์ตี้ห่วยๆแบบนี้วะไม่ใช่
兄弟らしないで。
俺も
สไตล์นายเลยนะไอ้น้อง
強がっときたいっちゅう思うねん。
ฉันเป็นยากุซ่าใช่ เพราะฉันอยากจะเล่นเป็นคนแข็งแกร่ง
自分のことは自分が一番わかる。
แต่ไม่มีใครรู้จักตัวฉันดีกว่าตัวฉันเองหรอกนะ
現実っちゅうやつや。
ต้องเจอความจริงได้แล้วตอนนี้
せやからお前には強いままでおってほしかった。
ดังนั้นฉันต้องทำให้แน่ใจว่าหนึ่งในพวกเรานั้นยังแข็งแกร่งอยู่
今日はそれが確認できてホッとした。
เพื่อรับภาระอันหนักอึ้งของฉันไปบ้าง
私は
มาจิมะ
金金言うても yakuza は最後は力。
ลืมเรื่องเงินไปได้เลย ยากุซ่าไม่มีค่าอะไรถ้าไม่มีความแข็งแกร่งถ้านายปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปต้องมีใครบางคนเอาปืนมาจี้นายและแย่งตำแหน่งนายไป
力失うた人間は力ある人間にその道譲らな。最近
ไซจิมะ
お前は東上界の力や。
นายนั้นคือกล้ามเนื้อของแก๊งโทโจ
絶対に強いまま
ดังนั้นนายกลับมาที่คงมโรโชนี่อีกครั้งหนึ่งนายต้องกลับมาอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม
神室町に戻ってくる。
ああ。
อืม
ねえ、どっちが見送りしとんのかわかるわ。
พูดยากเนี่ยงานอำลาใครกันแน่วะ
ほんまや。
นายพูดถูกแล้วล่ะ
お迎えが来たで。
คนขับรถนายมาแล้วมั้ง อืม จบนะครับผมวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ episode หน้านะครับ สวัสดีครับ